Health Me Please episode ที่ 8 นะครับ เราก็มาจับบอลมหาสนุกกัน ตรงนี้แหละ เรามาดูกันว่า ผมได้หัวข้ออะไรเนาะ นอนน้อยเจอโรค อ้าว แน่นอนครับ อย่างน้อยก็โรคง่วงนอนแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเราเบี่ยงเบนประเด็นนี้ไปนะครับ เอาแบบจริงจังเลยก็คือ นอนน้อยแล้วอายุจะสั้นลง ทำไมถึงอายุสั้นลงนะครับ เพราะการนอนไม่พอจะทำให้ความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงจะทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบตัน และที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเรานอนน้อยร่างกายก็จะผลิตโกรทฮอร์โมนไม่พอ ถ้าผลิตโกรทฮอร์โมนไม่พอเราก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่ร่างกายสึกหรอขณะใช้งานในตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นอวัยวะทุกอย่างก็จะเสื่อมลงเร็วกว่าคนปกติทำให้อายุสั้นกว่าคนปกติเนี่ยประมาณ 10 ปีสำหรับคนที่ใช้ชีวิตกลางคืน หรือมีอาชีพที่ต้องทำงานตอนกลางคืนตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนสุขภาพดีนอนแต่หัวค่ำเพราะโกรทฮอร์โมนจะหลั่ง 4 ทุ่มถึงตี 2ขณะหลับสนิทและไร้เสียงแสงรบกวนเท่านั้นครับ